ก็สวัสดีครับผมมาต่อกันกับเกม Power วันนี้ ภารกิจเราคือจะมาตะลุย หอคอยทั้ง 4 นะครับ มีตรงไหนบ้างเอ่ย มีตรงนี้ผมเคยเข้าไปแล้ว เดี๋ยวมาเข้าอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มีหอคอย ตรงนี้ อีกหนึ่ง แล้วตรงนี้อีกหนึ่ง สามละ แล้วก็ตอนนี้อีกหนึ่ง สี่ครับผม มีทั้งหมด 5 หอคอย วันนี้เราจะมาตะลุย ทั้ง 5 หอคอยเลยนะ ไม่รู้ว่าจะไหวไหม จะตายสักกี่รอบ มาดูกันครับ ค้างเพื่อเริ่มสู้กับบอส ถ้าเราเอาบอสเรามาช่วยสู้เลยมัน ชนะง่ายไหม เอาเจ็ตดากอนที่อัพเต็มแล้วมาสู้เลยก็คงจะดีนะ เพราะเจ็ตดากอนเราก็เป็นระดับบอสด้วยไงครับ นี่จะเป็นน่าจะเป็นโซอี้ป่ะ ตัวละครนี้ก็สวยดีนะ โซอี้ กิฟ ยิงตุ้ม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 ตาย เฮ้ยเชดดักก้อนเราโหดอยู่แล้วด้วย อ้าว เหมือนเราเคยสู้ไปแล้วก็คงจะไม่มีอะไร drop แล้วมั้ง โอเค เราไปเสาต่อไปดีกว่า เสาต่อไปอยู่ใกล้ๆนี่หรือเปล่า ซูมออกหน่อย นี่แต่เสานี้เรายังไม่เคยเข้าเลยนะ ไปลองกันครับ เจอเจ็ตดักก้อนเราเข้าไปหงายเงิบเลย เสามันอยู่ตรงนี้ โอเค เราลองเอาฟอสตัสเลียมาสู้ดูไหม ตัวนี้ไม่เคยเข้ามาสวยเหมือนกัน ชื่ออะไรล่ะครับคนนี้ โอ้ยตัวพืชเหรอ นี่หญิงกันด้วย ลิลลี่ และไลลีน ปุ่มโอ้โหแช่แข็ง โดนชนเข้าไปอีกหนึ่งที โดนพ่นเข้าไปอีกปุ๊บตายไหม เฮ้ยโดน โอเคอยู่นะโดนหนักอยู่นะ นี่แน่เรียบร้อย กลับมา โอ้ได้รับแต้มมานี้5 แต้ม เอาดิ้นดิ้น แล้วก็ขึ้นมาอยู่บนนี้เลยเหรอ เปิดเสาได้ด้วย ก็มีบอสระดับเลเวล50ก็ง่ายขึ้นเยอะครับ ต่อไปเสาที่นี่แล้วกันเนาะ โอเค warp ไหมอุ้ย ลืม เราต้องกด warp ก่อน เราก็มาที่นี่ ต่อไปเป็นเหมือนทะเลทรายนะที่นี่ แผนที่ทะเลทราย โอเคเสาอยู่ใกล้ๆไปเลยครับ เจอบอสตัวนี้เข้าไปก็ หงอยเหมือนกันบอสน้ำแข็งตัวนี้ เอาเจ็ตดราก้อนมานี่ยิ่งโหดเข้าไปใหญ่เลยครับ ว้า อย่างเท่ตัวนี้ บอสเมืองทะเลทราย โอ้ อะไรโปรยเงินเหรอ โอ้มันเอานกตัวนี้มาสู้ นกไฟก็เจอน้ำแข็งสิครับ มาคัด กับฟาเลลิส โอ้ยิงไม่โดน โอ้สู้ไหวไหมเนี่ย โอ้ยค่อนข้างแรงนะ โอ้โหโอ้โหไม่ไหวตายเหรอ จอดตัวนี้ ยิงไป เจ็ตดราก้อนเราสู้ไหวไหมเนี่ย บาตูก้าสนับสนุนเจ็ตดากอนดีกว่า พุ่งชนอุ้ยจะตายแล้วนั่นน่ะ อีกนิดนึงเจ็ตดากอน โหเกือบแย่ หอคอยนี้โหด หอคอยนี้โหดมากเลย แล้วหอคอยน้ำแข็งกับหอคอยไฟมันไม่โหดกว่านี้เหรอ ขนาดทะเลทรายแล้วเนี่ย นี่แล้วหอคอยแล้วที่นี่มัน โหดหนักเข้าไปอีกแล้วผมว่า ตัวนี้เราตายไปแล้ว เหลือเจ็ตดากอนตัวเดียว มาลองสู้ดู ทรงผม อุ้ยเท่เลย ธาตุน้ำแข็ง แน่นอนเราอยู่บนเกาะน้ำแข็ง เรียกใครออกมา เรียกใครออกมา วิกเตอร์ แชโดว์บีทเดอ ไอ้เจ็ตดากอนสู้มัน เลือด200,000 กูเจ็ตดากอนเราไม่รอดแล้ว ตายไหมเรา ตาย เรียบร้อย มาใหม่ มาแก้แค้น ตายไปแล้วหนึ่งรอบ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันตาย เอาตัวนี้มาสู้ด้วยดีไหม ตอนนี้ผมฟักไข่มาก็ยัง มีตัวดีอยู่ ไม่กี่ตัวนะ เดี๋ยวเราอัปเกรดมันก่อนแล้วเราไปแก้แค้นกัน ตัวหลักเรา คือบอสตัวนี้ ตัวนี้ก็เก็บไว้มีสาม ขีด เอ้ยสาม พาสซีฟ ตัวนี้ไปผสม มีสาม มีอันเดียวไป อันไหนสามสีเหลืองก็เอาเก็บไว้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเผื่อเอาเป็นหัวเชื้อในการผสมได้ อ๋อ นี่ได้แล้วเหรอ หลอมรวม หนึ่งดาวละ ไปเลย ลุยไป จะได้อีกสักดาวไหม อันนี้บอสเก็บไว้แล้วกัน เอ๊ะหรือว่าเอาไปผสมเลยดีไหมบอส เพราะมันแค่สองไอ้นี่เองอะ ไป นี่ พวกนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นี่สามพาสซีฟเก็บไว้ มีอีก 16ตัวเสร็จสิ้น เอาละ2ดาวแล้ว ต่อไปใช้32ตัวไม่น่าจะพอละ ที่มีอยู่ตรงนี้ก็ไม่น่าจะพอ ก็โอเค แค่นี้ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ออกสู้เลย เดี๋ยวเจ็ตดากอนเราไว้ที่หลังถ้าตัวนี้ตายปุ๊บเดี๋ยวเอาเจ็ตดากอนออกมาสู้ที่หลังแล้วกัน โอเคออกไปวับกลับไปแก้แค้น หลบ skill มันไม่พ้น ยากอยู่เหมือนกันนะ เสาอยู่ไหนนู่น ขอแก้แค้นนะครับ ข้ามไปเลยเราดูแล้ว ยิงเข้าไป ไหวไหมนั่นอ่ะ หัว ไหวไหมพาราดิอุส เต็มเต็มโอ้ย โคตรจะแรงท่านี้ ไปลองหอคอยเกาะไฟกันไหม เกาะน้ำแข็งไว้ก่อนเลย โหดมาก skill มันยิงแต่ละลูก มาลองดูหอคอยไฟกันก่อนละกัน เผื่อตัวสายน้ำแข็งเราอาจจะได้เปรียบ ดูสิใคร โอ้ มาอินเดียมาเลยเหรอ รองเท้าสวยนะ สายฟ้าเหรอ เหมือนจะสู้ได้ที่นี่ โอ้ยพอไหวอย่างนี้สู้ได้ โอ้ย ทีเดียว ไกลๆก่อน โดน โดนจนได้ โอ้โหทีเดียวเกือบตาย แรงกันนั้นน่ะโดนที นี่เนี่ยเลือดมันไม่เยอะบอสตัวนี้ โอ้ย เหนื่อยสุดๆนี่ก็เหลือแค่เสาเดียว โอเคกลับบ้านก่อนละกันครับเอาตัวนี้ไปรักษาก่อน ก็โอเคครับผมสำหรับเกม Palworld EP ที่ 11 ก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ไว้ต่อกัน EP หน้า EP นี้ก็ยังไม่สามารถฆ่าบอสได้เหมือนเดิม ผมต้องไปหาพวกชุดป้องกันสีทอง ที่ดีกว่านี้ครับนี่มันก็สีทองเนี่ยอย่างอื่นอะ พวกอาวุธพวกอะไรเนี่ยผมจะต้องไปหาให้มันเป็นสีทองให้หมดก่อน มาสู้ใหม่ครับเอาไว้เจอกัน EP หน้านะครับผม สำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ